ซื้อสับปะรดหน่อยค่ะ ซื้อสับปะรดหน่อยค่ะ
ล้างมือ
กราฟิกขอกินน้ำหน่อย
น้ำขวดหนึ่ง
อขอกินกล้วยได้ไหม
กราฟิกตกปลากราฟิก
มาตกปลาดิมาตกปลาให้แม่ดูหน่อย
กราฟิกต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 ก ตกปลาให้ดูหน่อย
กราฟิกอยากกินปลาเผาจังเลย ตกปลาให้หน่อย
หย่อนใส่ปากดิ
อุ้ย นี่ไงปลากาฟิวจับปลาได้แล้ว โอเคโซนใครโซนมันลง
โอ้ยได้แล้วนู่นน่ะ
อุ้ย
โอ้ยได้ปลาแล้ว
ขอกินปลาหน่อย ฟิวทำเป็นไหมฟิว
คือทำไม่เป็นนู่นดูดูพี่เขาดิ ค่อยๆหย่อนใจเย็นๆ
โอ้ยกราฟิกได้ปลาอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยได้ปลาแล้วเอ้ย้
เอากาฟิวก็ได โอ้
ยอดเลย
เก่งมากเลยลุง ขอกินปลาหน่อย อุ้ย ใจเย็นๆลุง
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ จับแบบกราฟิกดิ
อุ้ยได้อีกแล้ว
จับแบบกราฟิกดิ